สวัสดีจ้า มาดูตามต่ออีกสูตร ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ประจำวันที่ 1 เดือน 11 เราจะ ดูย้อนหลังก็คือ เลขไปเน้น47ออก46เฉยเพราะฉะนั้น <laughs> ซื้อหมดเลย6หาง งวดที่แล้วมันเข้าล่างเนาะงวดแรกมันก็เข้าอยู่812มันเข้าล่างได้812ดูย้อนหลัง812 8บวก1เป็น9 8บวก1เป็น9 1บวก2เป็น3 2บวก4เป็น6 6บวก4เป็น0 2 9 6 1 5บวกเป็น6บวก5เป็น1 6 7 8เข้าล่างนะ <laughs> ตอนนี้เข้าล่าง <laughs> ว่าบนแต่ไปเข้าล่าง6 6 6 7 6 8 1 6 1 7 1 8เข้าที่6 6เข้าไปที่6 6ต่อมาก็คือเลขที่ออก202ล่าง6 6บวกกันได้2ได้2 6 7 8 6 6เป็น12 2บวก2เป็น4 2บวก8เป็น0 2บวก8ก็เป็น0 4 0 4 9 6 7 8นี่นะคะ ตัวนี้เพิ่มเลย ใช้นี่เพิ่มเลยตัวนี้ไปเข้าล่างจอยไปเข้าล่างจอย สีแต้มเราไม่เห็นเลย ล่าง บนล่างกันไว้ 6 ชุด อันนี้ก็จับคู่ก็คือ 46 47 48 96 97 98 หลักร้อยก็2 3 4 5 6นี่ล่าง ไปจับตัวนี้นะเสียดาย <laughs> แต่ก็ถูกได้นิดหนึ่ง ไปเน้น47มากกว่า สูตรนี้เข้ามาตลอดในไม่บนก็ล่าง 2 4 6 4 4 6 6 4 6เลขออกไปที่ตัวนี้ เลขถูกอยู่นะแต่จับผิดเอง นี่หลักร้อย ทำไมไวจัง เลขที่ออกก็คือ 446 ล่าง44ดูสิ ใครจะไปคิดว่ามันจะออกตัวนี้เนาะ <laughs> 4ทั้งหมดเลย 6ตัวเดียว 4บวก4เป็น8 6บวก4เป็น0 6บวก4เป็น0 4บวก4เป็น8แค่เนี้ย8 0 8 8 8 8 8บวก8เป็น16 1 4 5 6 1จะมาไหม 1ก็ต้องมา 6 7 8 9 0 1 4 5 6โอเค1มา จับคู่ก็คือ เลขเบิ้ลจะไม่เข้าและสูตรเลข 6 4เหมือนเดิมมาอีกแล้ว 6 5 6 6บนล่างเลย <laughs> บนล่างกันไว้ล่าง ซื้อบนกันล่างนะเลขตัวนี้ 1 4 1 5 1 6ตัวนี้นะคะ ชอบไหมคะชอบไหมคะ 14 15 16 64 65 66เน้นตัวนี้46 47 46 46ยังจะมาอีกเหรอ ไม่แน่เนาะ4 5 6 4 5 6 6 4 9 4 0 4 1 6 9 6 0 6 1 6 1เลขหลักร้อยก็คือ 6 7 8 9 0 6 7 8 9 0 1 2 ส่วนที่0กับ6ส่วนที่0กับ6เราเด่นไปที่ 1 6 6 1 6 8 1 6 0 1 6ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น คนทำจัด ให้ ได้แต่ไม่เข้า จัดไป6ตัวเลย6หางเลย จัดไป6หางเลย หลักร้อย ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้น หรือจะมาอีกเหรอ เอาหมดเต็มสูตรเลย ก็คือ2 1 6 ระหว่าง16กับ 4 4ยังมาอีกเหรอ 4 1 4 1จะมาอีกเหรอ ตัวนี้นะคะ 0 กับ 6 <laughs> สองหาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน งวดที่แล้วมันก็เข้าอยู่ แต่เราไปเน้นที่47ไง เพราะว่าคิดว่า7จะมาชอบ7มาก บวกลบคูณหารได้7 6เป็นรอง ออก46ตัวรองเฉย เอ้ย เสียใจด้วย เสียใจมาก ได้นิดเดียว ไปเน้น47มากกว่า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า